สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแกะสินค้านะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เป็น Smart Wi-Fi นะครับ Camera นะครับ ขนาด 2 ล้านพิกเซลนะครับ Full HD ยี่ห้อ ezviz นะ เป็นสินค้ารับประกัน 2 ปีจากบริษัท SIS นะครับ ไม่ได้มีค่าสปอนเซอร์นะ ก็ <coughs> ผมสั่งออนไลน์มาเนาะก็ที่จะมาแกะก็เพราะว่าจะให้ดูเป็นแนวทางว่าวันปี 2020 แล้วผลิตใหม่มันจะมีอะไรแถมอยู่ในกล่องบ้างฮะมันน่าจะเหมือนเหมือนกันนั่นแหละ แต่ก็อยากจะเผื่อแชร์ไว้ให้เป็นเพื่อนๆได้ดูเนาะความสามารถของโหมดก็เป็นลักษณะนี้เป็น Smart Night Vision นะครับอินฟราเรดนะครับ 33 ฟุตหรือ 10 เมตรเนาะ pan ได้ 360 องศานะครับ มีโหมดความเป็นส่วนตัวนะครับ คือปิดไม่เห็นกล้องได้ มี motion detect นะครับ smart tracking ตามได้ แล้วก็ two way talk นะครับ สนทนาได้ต่อเนื่องนะเป็นคลื่น Wi-Fi 2.4 GHz นะครับรองรับ micro SD card สูงสุด 256 กิกะไบต์นะ กล่องก็เป็นลักษณะนี้แพ็คมาแบบนี้นะครับ เป็นล็อตผลิตใหม่นะครับ ผมสั่งมาออนไลน์รุ่นนี้นะครับ 07 2020 นะครับ เป็น ezviz นะครับ IP camera รุ่นโมเดล CS C6N นะครับ เป็นกล้องภายใน โอเค เดี๋ยวมาแกะกัน ก็แนะนำซื้อที่มีประกันที่อยู่เป็นตัวแทนดีกว่า เวลาแก้ไขอะไรมันง่าย แรกก็เป็น Quick Start Guide มีภาษาไทยด้วยนะครับนี่ในคู่มือเขาบอกสิ่งที่มาในบรรจุภัณฑ์นะครับ ก็มีนะครับกล้องฐานยึด ชุดสกรู แม่แบบเจาะสายไฟอะแดปเตอร์ แล้วก็คู่มือการใช้งานตัวกล้องก็จะมาแบบนี้เลยนะครับขนาดกล้องก็ประมาณนี้ลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสายแลนกับอะแดปเตอร์ เป็นไมโคร USB 2.0 นะครับ กล่องก็จะแถมเป็น แบบเจาะยึดสกรูนะครับ เป็นอะแดปเตอร์ นะครับ output 5 โวลต์ 1 แอมป์นะครับ เป็นสกรูและพุท พุกนะยึด แล้วก็มีฐาน สำหรับยึด ท้ายก็จะเป็นสาย ประมาณนี้ นะครับสาย หัว Micro USB 2.0 อีกฝั่งก็เป็น USB เพราะสายภายนอกเนี่ยให้มาประมาณ1.50 เมตร สำหรับเรื่องของการใช้งานไม่ยากครับ คู่มือเขามีวิธีติดตั้งอยู่แล้วเสียบปลั๊กใส่เมมนะครับ แล้วก็สแกน add เพิ่มกล้องเข้าไปปกติ สำหรับคนที่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ezviz มาแล้วนะครับ ดันขึ้นไป นะครับ แล้วก็จะใส่ micro SD card ได้ ไปก่อน ครับช่องใส่ micro SD card แล้วก็ปุ่ม reset ก็มีเพียงเท่านี้นะครับที่แถมมาในกล่องก็เผื่อเป็นแนวทางว่า อยากจะรู้บ้างว่าอะไรมันแถมอยู่ในกล่องนะครับ ก็ประมาณนี้ โอเคไปก่อนครับ สวัสดีครับ พอดีไม่ค่อยสบายด้วยเนาะ เสียงอาจจะไม่ค่อยดี อากาศเปลี่ยนแปลงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ